หลังจบการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วาระแรกระหว่างขาน เจ็ดสิบสอง รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คอการเมืองก็ต้องฮือฮาเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกวุฒิสภาเจ้าของฉายานักร้องมืออาชีพสังกัดค่ายเพื่อไทยไปเป็นกรรมาธิการในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐนายเรืองไกรกล่าวว่าเพิ่งรู้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเคยมีฝ่ายค้านพรรคเล็กติดต่อมาบ้างรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้มีแค่พรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวช่วงกลางคืนยังไม่รู้ว่ามีรายชื่อหรือไม่เพราะไม่ได้ติดตามยืนยันว่ายังคงตรวจสอบเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาตอนที่อยู่ฝ่ายค้านเห็นพรรคร่วมโหวตกฎหมายที่ไม่ถูกก็ร้องหมดไม่ใช่ว่าพอเป็นผู้เชี่ยวชาญเห็นอะไรไม่ถูกและจะปล่อยผ่านถ้าเห็นว่าอะไรไม่ถูกก็ยังคงร้องเหมือนเดิมแม้จะย้ายค่ายไม่กลัวใครอยู่แล้วคณะรัฐมนตรีก็ไม่กลัวสสหรือสวก็ไม่กลัวเป็นคนตรงไปตรงมา อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณที่ได้กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะไม่เคยบอกมาก่อนไม่เหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รู้แน่นอนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีการไลน์ส่งตารางรายชื่อมาให้ดูและก็มีชื่อแล้วแต่พอกลางคืนมาเปลี่ยนก็เสียความรู้สึกทำงานให้ตั้งเยอะผิดหวังมากๆเพราะโควต้าเดิมมีแค่สิบสามคนแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มมาสองกลายเป็น สิบห้า และยังจะเบียดเอาไปแล้วจะไปทำอะไรถ้าทำงานได้ดีกว่าไม่ว่าแต่ใน สิบห้า คนเอา สิบสี่ คนมาเทียบกับการทำงานของผมก็ยังสู้ไม่ได้ไม่ได้คุยผมดูเก่งผมดูยังไงหน่วยรับงบประมาณก็เถียงไม่ได้พอในวันนี้พรรคพลังประชารัฐเห็นว่าเรามีประโยชน์ก็ให้เราเป็นแล้วมาบอกผมทิ้งผมย้ายค่ายผมก็คือผมแต่จะให้ผมขอเพื่อไทยไปวิ่งง้องอนผมไม่ได้กระสันขนาดนั้นผมเชื่อว่าคนเก่งมีเยอะแยะแต่ถ้าคุณเห็นว่าผมเก่งและช่วยได้มากผมก็ยินดีทำให้แต่ถ้าทำไม่ถูกผมก็ว่าทั้งนั้นนายเรืองไกรกล่าวต่อว่าความเป็นสมาชิกพรรคได้ยื่นไปตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นเอกสารความสมบูรณ์ตอบรับมาทั้งหมดเกิดก่อนเรื่องงบประมาณเพราะพรรคพลังประชารัฐอยากได้คนช่วยทำงานและสสพลังประชารัฐหลายคนก็ปรึกษากับผมขณะเดียวกันฝ่ายค้านตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มาปรึกษาใครมาขอความรู้ก็ให้หมดแต่ส่วนว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ไม่ทราบสำหรับพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ที่ส่งจดหมายลาออกจากสมาชิกพรรคก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยแต่ก็มีหลังจากที่ได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้ตรวจนาฬิกาหรูนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยต่อมานายยุทธพงศ์ได้ท้าให้ไปที่พรรคเพื่อไทยก็ได้ไปเพื่อขอซื้อนาฬิกาเรือนนั้นต่อเนื่องจากนายยุทธพงศ์ระบุว่าไม่แพง สำหรับการอภิปรายของสสในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นเห็นด้วยที่งบประมาณจะต้องแปรเพื่อความเหมาะสมแต่วันนี้เราต้องให้รัฐบาลเอางบประมาณไปก่อนส่วนอะไรตรงไหนไม่ถูกที่ทำมาตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ต้องแปรยติตัดงบประมาณว่าตรงไหนที่ไม่เหมาะสมไม่ได้จำเป็นหรือเร่งด่วนก็ต้องปรับลดไปแล้วให้รัฐบาลไปจัดสรรเพราะเราบอกให้ลดได้แต่ไม่สามารถชี้ให้เอาไปตรงนั้นตรงนี้เพราะผิดรัฐธรรมนูญนายเรืองไกรกล่าวว่างบประมาณต้องออกให้เร็วเพราะรัฐบาลมีเรื่องที่ต้องทำไม่ใช่เอามาแช่อย่างที่ผ่านมาแล้วที่หลายคนบอกว่าโหวตไม่รับหลักการสองร้อยหนึ่งเสียงแล้วทำไมจึงรับเป็นกรรมาธิการถ้าไม่รับทั้งฉบับและจะแปรยติได้อย่างไรฉะนั้นจึงต้องรับและแปรยติเพื่อให้เกิดประโยชน์การที่บอกให้คว่ำไปเลยแล้วยังชวนพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์คว่ำด้วยจะแก้ปัญหาประเทศได้อย่างไรสามวันที่ผ่านมาก็พูดวนเวียนไปมาแถมยังมีการยกมือไหว้ให้ลาออกแล้วใครจะมาบริหารประเทศในยามวิกฤตกว่าจะฟอร์มรัฐบาลกว่าจะมีการเลือกตั้งระหว่างนั้นใครดูแลบ้านเมืองรัฐบาลทำถูกไม่ถูกตรงไหนก็เข้าชื่อร้องเรียนไปไม่ใช่แถลงข่าวจะร้องแล้วหายเงียบส่วนตัวมองว่าในวิกฤตบ้านเมืองทำงานเอามันไม่ได้วันนี้ต้องทำให้เร็วเสร็จงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็รีบดูพระราชกำหนดกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทให้เรียบร้อยรัฐบาลจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มาไล่ดูว่ารัฐบาลใช้เงินทุจริตหรือประพฤติมิชอบหรือไม่ ทางด้านนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าไม่มีอะไรให้น่าสงสัยเพราะนายเรืองไกรสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมาเป็นเดือนแล้วพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่บางอย่างที่ขาดไปก็ต้องเสริมตรงส่วนนั้นโดยเฉพาะการพิจารณางบประมาณต้องให้คนที่มีความเข้าใจและเห็นว่านายเรืองไกรสามารถทำได้ก็มาเสริมตรงนั้นในกรณีนี้ไม่น่าตกใจถ้ามีการเลือกตั้งในครั้งหน้าอาจจะเซอร์ไพรส์กว่านี้ถามว่านายเรืองไกรจะเข้ามาช่วยงานด้านกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐด้วยหรือไม่นายวิรัตกล่าวว่าคงต้องดูในส่วนที่พรรคพลังประชารัฐยังขาดอยู่ถามย้ำว่างานด้านกฎหมายมีนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดูแลจะซ้ำซ้อนกันหรือไม่นายวิรัตบอกว่าไม่เกี่ยวกันใครรับผิดชอบอะไรก็ทำไปตรงไหนขาดก็เข้าไปเสริมเหมือนการทำงานที่ยังมีหลายแผนก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ